ใครที่ยังลังเลระหว่างไมค์ maono DM40 Pro กับไมค์ maono PD300X นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูข้อแตกต่างว่ามีอะไรบ้าง ไปดู อย่างแรกที่แตกต่างกันแล้วก็สามารถตัดสินใจได้ในข้อนี้เลยก็คือถ้าเกิดใครอยากจะได้ไมค์แปลงเสียงได้นะครับ
คงหนีไม่พ้นเจ้าไมค์ maono DM40 Pro ตัวนี้แน่นอน เพราะตัวเนี้ยสามารถแปลงเสียงได้ 10 เสียงเลย ถ้าใครที่อยากจะได้ไมค์แปลงเสียงได้เนี่ยสามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้าเลยไม่ต้องดูคลิปต่อละ
แต่ถ้าเกิดไม่ได้ต้องการการแปลงเสียงได้เนี่ย อย่างถัดไปที่มันแตกต่างกันก็คือไฟตัวเนี้ยจะไม่มี RGB ส่วนตัวเนี้ยจะมีไฟ RGB ด้วย ซึ่งเราสามารถปรับได้ที่โปรแกรมในคอมพิวเตอร์เลย มีทั้ง Windows แล้วก็ Mac และอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องเสียง ไป เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกัน ซึ่งอันนี้จะเป็นเสียงจากไมค์ maono DM40 ตัวนี้เลย ซึ่งไมค์ตัวนี้เวลาผมใช้ปกติผมจะใช้พวกพากย์เสียง เล่นเกม cast เกม คุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้ประชุมได้ด้วย ส่วนนี้จะเป็นเสียงจากไมค์ maono PD300X ตัวนี้ ซึ่งปกติเขาจะใช้ไมค์ตัวเนี้ยทำพอดแคสต์ ถ้าใครอยากจะได้คุณภาพเสียงดีๆ นุ่มๆนะ สามารถใช้ไมค์ตัวนี้ได้เลย แล้วถ้าเกิดใครชอบไมค์ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดให้ที่มุมซ้ายล่างตรงนี้เลย สามารถกดดูได้ที่ตะกร้า